เดี๋ยวคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับทางด้านของคุณชัยธวัชตุลาธน ทั้งอดีตหัวหน้าพรรคกับหัวหน้าพรรคจะมาคุยนอกจอหลังจบรายการเรื่องเล่าเช้านี้ จะได้ถามกันหลายเรื่องทีเดียวท่านผู้ชมเออแจ้งไปหรือยัง อ่ะจะมาเล่นดนตรีกันเอากีตาร์มาด้วยนะ สวัสดีทั้งสองท่านฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
อ่าคุณชัยธวัชหัวหน้าพรรคปัจจุบัน
ครับ
คุณพิธาซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรค
ครับ
ปัจจุบันเป็นประธานที่ปรึกษา
ครับ
เมื่อวานนี้แถลงแต่เช้าเลย
เก้าโมงเช้าครับ
เออเป็นอะไรชอบตื่นเช้าระยะเนี้ย
<laughs> อายุเริ่มมากแล้วคืน
เมื่อเช้าได้ข่าวมาเจ็ดโมง
<laughs> ใช่ครับ
ฮะ
กลัวมาสายครับ วันจันทร์ผมก็มันนั่นไม่ได้ บ้านอยู่ใกล้ก็จริง แต่ว่ากลัวมาสายก็เลยมาก่อน เพราะว่าในซอยสุขุมวิทรถติดมากเลย
ค่ะ
ก็เลยมาเผื่อไว้ ปกติส่งลูกก็ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นเวลาที่ออกมาส่งลูกแล้ว
ครับครับ
แล้วก็ได้มาต่อเลยใช่ไหม
ครับ แต่วันนี้ไม่ได้ส่ง แต่ปกติหมายถึงว่าออกเช้าเลยรู้ว่ารถมันไม่แน่ไม่นอน ก็กลัวว่าเดี๋ยวมาสายก็เลยมาก่อนครับ
เตรียมคำถามให้ดี คุณพิธาเตรียมคำตอบให้ดี
คำตอบค่ะ
คุณพิธาเคยพูดว่า ถ้ายุบพรรคนะเหมือนติดเทอร์โบเลย
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับ
จะทำให้โตอย่างก้าวกระโดด
ก็ยกตัวอย่างก้าวไกลกับอนาคตใหม่ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่มีใครรู้
แล้วทำไมไม่อยากให้ยุบกลัวอะไร
ก็เพราะว่าอยากจะโตด้วยฝีมือตัวเองครับ ไม่ได้อยากโตเพราะ <laughs> เพราะว่าคนอื่นมายุบครับ
เอาเขายิ่งยุบเหมือนให้แต้มต่อจะได้โตเร็ว
เราไม่ต้องการที่จะโตเพราะมีสสเยอะๆ เราต้องการทำงานการเมืองครับ
อ่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็หวั่นเกรงเรื่องยุบพรรคอยู่
ก็ต้องสู้สิครับ คือเขาจะมายุบเราเราก็ต้องสู้ให้ได้เต็มที่เพื่อให้มีโอกาสได้ทำงานตามที่ประชาชนมอบเจตจำนงเมื่อปีที่แล้วมาครับ
อ่ะเดี๋ยวได้คุยกันในคุยนอกจออย่าไปไหน ลาไปตรงนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ